สวัสดีครับ อยู่กับผมแอม Carzanova นะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะเอาใจสาย Family สักนิดนึงสำหรับใครที่มีเด็กเล็ก และอยากจะพาไปเที่ยวนะฮะ อย่างของผมเนี่ยตอนนี้ 6 เดือนจะพาไปเที่ยวทะเลครั้งแรกเป็นทริปแรกของเขาเลยทีเดียวนะฮะ ตอนนี้รอน้องอาบน้ำเสร็จสักนิดนึงนะ แล้วเดี๋ยวเราก็ออกเดินทางไปกันเลยครับ ระหว่างรอน้องปรินอาบน้ำเรามาขนของขึ้นรถกันก่อนดีกว่าครับ เพราะของน้องปรินเยอะมากจริงๆ Haval H6 เขาบอกว่ามันมีตัว kick sensor ด้วย น้องปรินมาแล้วเราออกเดินทางกันดีกว่าครับ
Are you ready?
การเดินทางครั้งนี้ผมเลือก Haval H6 PHEV Ultra รุ่นท็อปสุด ซึ่งให้ความสะดวกสบายครบครัน หน้าจอมัลติมีเดียแบบสัมผัสที่ใหญ่ขึ้นกับขนาด 14.6 นิ้ว พร้อม Apple CarPlay และ Android Auto ในขณะที่ความบันเทิงมากับระบบเครื่องเสียง Armor Luxury Hi-Fi System ลำโพง 8 ตำแหน่ง และในรุ่น Ultra ยังเพิ่ม Subwoofer มาให้ด้วย แต่น่าเสียดายที่ตอนนี้ผมแทบไม่ได้ฟังเพลงอะไรเลย นอกจากเสียงเพลงกล่อมน้องนอนในรถเท่านั้นเอง พร้อมกันนี้ยังมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกอิสระซ้ายขวา พร้อมตัวกรองอากาศ CN95 และช่องแอร์ด้านหลังที่น้องปินชอบมาก เพราะเป็นเด็กขี้ร้อนช่วยให้การเดินทางกับน้องสะดวกสบายมากขึ้น ไม่อย่างนั้นน้องร้อนจะหงุดหงิดตลอดการเดินทางเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้ Haval H6 PHEV ยังมาพร้อมระบบปฏิบัติการอัจฉริยะใหม่ Coffee OS 3.0 ที่ให้การใช้งานและสั่งงานด้วยเสียงได้ง่าย รวดเร็วและลื่นไหล สามารถควบคุมทุกฟังก์ชันผ่านหน้าจอ อาทิประตูท้ายรถและหลังคาซันรูฟซึ่งทั้งคู่เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า พร้อมทั้งรองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi และระบบชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย ด้านระบบนำทางเป็นของหัวเว่ยสั่งการด้วยเสียง ค้นหาเส้นทางได้แม่นยำ และสามารถดาวน์โหลดแอปใหม่ๆเข้ามาใช้งานเพิ่มเติมจาก GWM App Store ได้อีกด้วย เรามาได้ครึ่งทางแล้วครับ แวะให้น้องปรินได้พักผ่อนอิริยาบถสักหน่อยก่อนเดินทางกันต่อ ระหว่างนี้เรามาดูตัวรถกันสักนิดดีกว่าครับว่ามีการปรับโฉมอะไรไปบ้าง เริ่มต้นกันด้วยกระจังหน้าและกันชนหน้าที่มากับสี Smoke Chrome ไฟหน้าเป็น LED อัจฉริยะ ไฟท้ายเป็น LED Light Strip แบบรมดำเพิ่มความสปอร์ต ระบบไฟ Signature Light แบบ Waterfall ให้ด้านหน้าดูมีเอกลักษณ์มากขึ้น แถมให้ความปลอดภัยในการขับขี่ตอนกลางวันเหมือนไฟ Daytime Running Light คิ้วประตูคิ้วฝาท้าย หน้าต่างด้านข้างและราวหลังคาเป็นสี Piano Black ดูไฮโซมากขึ้นเลยทีเดียว ล้ออัลลอยยังคงขนาด 19 นิ้วเหมือนเดิม แต่เป็นแบบรมดำลายสปอร์ต พร้อมคาลิปเปอร์เบรกสีแดง ซึ่งมีแต่เฉพาะตัว PHEV รุ่น Ultra เท่านั้น ปิดท้ายด้วยการเปลี่ยนโลโก้ใหม่จากคำว่า Haval เป็น GWM ภายใต้ One GWM เหมือนกันทั่วโลก เราขับ All New Haval H6 PHEV มาได้ระยะหนึ่ง เริ่มรู้ feeling สมรรถนะของรถคันนี้กันแล้ว โดยรุ่นท็อปที่ผมขับมานี้เป็นขุมกำลัง Plug-in Hybrid เครื่องยนต์ 1.5 ลิตรเทอร์โบ ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังสูงสุด 326 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 530 นิวตันเมตร ระบบเกียร์เป็นอัตโนมัติ DHT ที่สามารถสลับการทำงานระหว่างเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าได้อย่างราบรื่น พร้อมกันนี้ยังมีเกียร์ไฟฟ้าที่ติดตั้งหลังพวงมาลัย ด้านระบบการสะเทือนเป็นอิสระทั้ง 4 ล้อ ได้รับการปรับเซตใหม่ feeling นุ่มนวล ช่วยลดแรงสั่นสะเทือน ขับทางไกลแบบนี้เล่นเอาน้องปรินนั่งเพลินจนเผลอหลับไปเลยครับ สำหรับใครที่มองหาเรื่องความประหยัด รถคันนี้ในโหมด EV สามารถวิ่งไฟฟ้าล้วนได้ 150 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC แต่ลองวิ่งจริงๆ ก็ได้ประมาณ 130 กิโล แต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการขับขี่ของแต่ละคน แต่จะว่าไปเขาก็สามารถวิ่งได้ไกลสุดในรถ PHEV คลาสเดียวกันเลยนะ ส่วนเรื่องการชาร์จ รถคันนี้ยังสามารถชาร์จแบบ DC ได้ด้วย โดยรองรับการชาร์จได้สูงสุดถึง 41 กิโลวัตต์ รวดเร็วทันใจเหนือกว่ารถ Plug-in Hybrid ใน segment เดียวกัน และที่สำคัญ Haval H6 PHEV คันนี้ยังมีระบบ V2L ให้สามารถจ่ายกระแสไฟให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ แต่อุปกรณ์นี้ต้องจ่ายเพิ่มไม่ได้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานของตัวรถเท่านั้นเองครับ เราใกล้จะถึงทะเลกันแล้ว อีกเรื่องหนึ่งที่ผมให้ความสำคัญกับรถที่จะขับพาลูกท่องเที่ยว นั่นก็คือเรื่องของความปลอดภัย ซึ่ง All New Haval H6 ให้มาแบบไม่ต้องกังวล ไม่ว่าจะเป็นกล้อง 540 องศา ที่ปลอดภัยยิ่งกว่า 360 องศาทั่วไป เพราะสามารถมองเห็นสิ่งกีดขวางบนท้องถนนได้ รวมไปถึงเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะอีกกว่า 31 รายการ อาทิระบบช่วยเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบช่วยเตือนจุดอับสายตา เอาประมาณนี้ก็แล้วกันครับ ไม่งั้นพูดให้ฟังไม่หวัดไม่ไหว แต่อีกอันที่ลืมไม่ได้ และผมชอบมากนั่นก็คือการแสดงผลของตัวรถบนหน้าจอกลาง ไม่ว่าจะเปิดประตูปิดประตู เปิดกระจกบานไหน รวมไปถึงการเปิดฝาท้าย All New Haval H6 จะไปแสดงผลที่หน้าจอกลาง ซึ่งช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับน้องปริน หากน้องไปซนเปิดกระจก หรือเปิดประตูเข้า เราก็จะเห็นจากหน้าจอได้ทันที เลิศไหมล่ะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงทะเลสัตหีบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บอกเลยว่าการเดินทางด้วย All New Haval H6 PHEV คันนี้ มันชิลจริง ๆ เลยครับ ตอนแรกบอกตามตรง ผมกำลังมองหารถสไตล์ MPV อยู่ เพราะมองว่ารถ SUV ขนของไม่น่าพอ บอกเลยครับว่าตอนนี้เปลี่ยนใจแล้ว เพราะด้วยราคาและความประหยัด ซึ่งผมเดินทางมาทริปนี้ชาร์จไฟมาเต็ม ใช้น้ำมันไปไม่ถึง 7 ลิตร ก็พาน้องปรินมาเที่ยวทะเลได้แล้ว และที่สำคัญผมไม่ต้องกังวลเรื่องการชาร์จไฟระหว่างเดินทางด้วยครับ All New Haval H6 PHEV รุ่น Ultra ผมควักกระเป๋าจ่ายแค่ล้านต้นๆเท่านั้นเอง ไม่ต้องแบกภาระผ่อนอะไรมากมาย หากไปซื้อ MPV ราคาก็คงสูงกว่านี้ไปพอสมควร จ่ายเท่านี้ได้ขนาดนี้ที่เหลือเก็บไว้เป็นค่าเล่าเรียนให้น้องปรินก็แล้วกันครับ